สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของตัว Google Data Studio ครับในส่วนของหัวข้อแสดงข้อมูลตามเงื่อนไขนะครับ หรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า conditional formatting นะครับ แน่นอนครับ ในการแสดงผลในตัว Data Studio นั้นนะครับ ในบางครั้งเนี่ยนะครับ เราอยากได้ข้อมูลนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ โดยอาจจะมีการเน้นหรือมีการปรับเปลี่ยนนะครับ สีตามค่าของข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ โดยใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า conditional formatting นะครับเรามาดูจากตัว dashboard ตัวนี้นะครับ ที่จะลองทดลองสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่น ในตรงนี้นะครับอยอดเงินเดือนรวมนะครับของบริษัทตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำเสนอ preview เต็มหน้าจอนะครับ อาจารย์ตั้งเงื่อนไขว่าถ้ายอดเงินตรงนี้สูงกว่า ห้าแสน นะครับ มันจะทำการเปลี่ยนสีอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ สมมุติว่าเราลองมาแก้นะครับ แก้เงินเดือนรวมของทุกคนนะครับ ให้มันเกิน ห้าแสน นะครับ จะลองปรับสักคนหนึ่งนะครับ แล้วลองกลับมาที่ดูที่ชุดข้อมูลของเรานะครับ จะลอง refresh ดูนะครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับอาจารย์ตั้งเงื่อนไขว่าถ้าเงินเดือนรวมของทุกคนในบริษัทรวมกันแล้วเกิน ห้าแสน บาทนะครับ สีตรงนี้จะเปลี่ยนเองโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะใช้สีหรือว่ามีการกำหนดเงื่อนไขนะครับ ให้มันเปลี่ยนแปลงสีตามที่เราต้องการนะครับจากตารางนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ จากบทเรียนต่างๆที่อาจารย์ได้แนะนำทุกท่านไปนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเทสีใส่ไปยังบรรทัดต่างๆ แบบสลับกันแบบนี้ได้นะครับ แต่คราวนี้ครับ ในคอลัมน์ของเพศเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีการระบุเงื่อนไขว่า ถ้าเพศชายให้เป็นสีส้มนะครับ ถ้าเพศหญิงก็ให้เป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานกับข้อมูลได้สะดวกหรือการไล่สายตาของเราก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นผลรวมนะครับของแต่ละแผนกว่าเงินเดือนรวมแต่ละแผนกเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สั่งให้มันไล่เฉดสีนะครับ โดยที่แผนกไหนที่มีค่ามากที่สุดก็จะเป็นสีชมพูลักษณะแบบนี้นะครับนะแล้วก็มีการนับ จำนวนของพนักงานในแต่ละแผนกออกมา เพื่อให้รู้ว่าในแต่ละแผนกนั้นมีกี่คนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการแยกชายหญิงนะครับ ให้ดูสารสนเทศเรานั้นมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวด้านบนก็เป็นการเรื่องของการแสดงผลรวมของการแบ่งเพศชายและเพศหญิงตามจำนวนของพนักงานที่มีอยู่จริงนะครับ อันนี้เป็นการทำเกี่ยวกับเรื่องของเงื่อนไขเป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะพาพวกเราทำนะครับ อ่า คราวนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเราอยากทำตามนี้นะครับ เราจะต้องมีการไปเอาข้อมูลตรงนี้มาก่อนนะครับนะ ตรงนี้อาจารย์ได้ทำข้อมูลไว้ให้กับทุกท่านได้ดาวน์โหลดแล้วนะครับนะ เราจะสามารถดาวน์โหลดตัวชุดข้อมูลนี้นะครับ ที่ชื่อว่าตาราง Employee เนี่ยนะครับ ในแผ่นที่หนึ่งเนี่ยไปใช้งานได้เลยนะครับ ทำอย่างไรครับ วิธีการง่ายสุดเลยนะครับ ให้เราคัดลอกนะหรือว่าพิมพ์เอา ยู อาร์ แอล นี้นะ ไปพิมพ์ในเว็บเบราว์เซอร์ครับ อ่า ขออนุญาตนะครับ Copy มาแล้วอาจารย์ก็จะวางนะครับ วางลงไปนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา อย่าลืมนะครับ ล็อกอินเข้า Google Account ของเราที่จะทำงานเกี่ยวกับ Data Studio นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นครับ ก็เอาลิงก์ของอาจารย์มาวางนะครับ bit dot l y slash empjojo นะครับ เสร็จแล้วก็ enter ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบจะให้เราทำการดาวน์โหลด เอ่อ โทษทีครับ ทำการคัดลอกเอกสารจากตัว Master นะครับ โดยมันจะตั้งชื่อว่าสำเนาของ เอ่อ Employee นะครับ ให้เราทำการทำสำเนาครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะ เอ่อ ได้สำเนาของตัว Employee มานะครับ ขอให้เราเล่นกับตารางนี้ได้เลยนะ นะครับ อ่า โอเค มาดูกันต่อนะครับ เปิดตัว Google นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อย จากนั้นครับ เอ่อ เข้าสู่เว็บไซต์ของ datastudio dot google dot com นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างกันใหม่เลยนะครับ อ่า เพื่อให้คนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นนะครับ สามารถฝึกทำตามได้ แล้วก็เมื่อเขาเข้าใจนะครับ เขาก็จะเอาไปทำงานของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ ทำการสร้างรายงานว่างเปล่านะครับนะ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัว Google Data Studio ก็จะถามเราว่าแล้ว Data Set ของเรานั้นอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือเราก็ไปเลือกจากตัว Google Sheet ครับ อ่า แล้วก็ไปเลือกสำเนาของ Employee นะครับ เลือกเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะถามว่าเราจะใช้แผ่นงานแผ่นไหนครับ เราก็ใช้ตัวแผ่นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้คอลัมน์แรก โทษทีครับ ใช้โรแรกบรรทัดแรกเนี่ยเป็นส่วนหัวของตารางนะครับ ทุกอย่างตามนี้เลยนะครับนะ เราก็ทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้เลย นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะถามเราว่ามันจะมีการนำเอาข้อมูลของเราเนี่ยเข้ามาในตัว Data Studio แล้วเราโอเคไหมนะครับพิมพ์เอ่อโทษทีครับ กดปุ่มคำว่าเพิ่มในรายงานนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ อ่าตัว Data Studio ก็จะไปทำการลิงก์กับข้อมูลของเรานะครับนะ เราก็ ทำการเปลี่ยนชื่อเลยครับ รายงาน ออยากตั้งชื่ออะไรตั้งได้เลยนะครับนะ รายงาน พนักงาน ในบริษัท เอ บี ซี โทษทีครับ เอ บี ซี นะครับ อ่าตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ได้มาหนึ่งตารางนะครับ เป็นตารางที่เขาสร้างให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็หาพื้นที่นะครับ เราจะวางตารางไว้ตรงไหนดีนะครับ คราวนี้เราไปดูเทมเพลตก่อนว่าเราอยากได้หน้าประมาณนี้นะครับนะ โอเค ผมขออนุญาตที่จะทำการคัดลอกนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมจะสร้างหัวตารางก่อนนะ มาที่ส่วนบนนะครับนะ ก็มาเลือกที่ตัวข้อความตัว A ตรงนี้นะครับนะ ลากคุมพื้นที่ที่จะต้องการวางนะครับ อ่าแล้วก็พิมพ์นะครับ เราต้องพิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่าระบบสารสนเทศนะครับ ของพนักงานอะไร เราก็เลือกขนาดฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่าเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หัวข้อตามที่ต้องการแล้ว ก็เสร็จไปหนึ่งเรื่องนะครับ คราวนี้ต่อมาเราจะทำอะไรดีนะครับ เราจะ ทำจากส่วนง่ายก่อนละกันนะครับ เอ่อเอาตัว อ่าตัวพายกราฟ นะครับ เราจะทำพายกราฟตรงนี้ก่อนละกันครับ เพราะรู้สึกว่าง่ายสุดละนะครับนะ โอเค มาที่ ตัวเพิ่มแผนภูมินะครับ แล้วก็เลือกกราฟวงกลมนะครับ แผนภูมิวงกลมนะครับ เอามาลงอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค จากนั้นนะครับ มันจะมีการสุ่มเอาข้อมูลมาใส่ให้เรานะครับ แต่มันอาจจะเป็นข้อมูลที่เราไม่อยากได้นะครับ เราสนใจเรื่องเพศใช่ไหมครับ เราก็คลิกในช่องที่มีให้นะครับ เอาเพศมาวางใส่ในมิติข้อมูลนะครับ จากนั้นข้อมูลเราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของมิติของเพศนะครับนะ อยากให้มันเหมือนตัวอย่างนะครับ ก็คือมีการบอกตัวชุดข้อมูลอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็มาเปลี่ยนใหม่นะ คลิกที่ตัว Object ตรงนี้ก่อนนะครับ มาที่รูปแบบ นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ในส่วนของบริเวณคำอธิบายนะครับ เราจะเลือกตัวเลือกที่สามครับ คำอธิบายเอาไว้ด้านล่าง อ่า แบบนี้ครับนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลที่สวยงามละ ออกมาหนึ่งกราฟถูกต้องนะครับ ต่อมาทำอะไรดีนะครับ ต่อมาเราก็จะ ทำตารางพวกนี้นะครับนะ อลองดูครับก็คือเราก็ต้องไปเอาตัวแผนภูมิพวกนี้มามาใส่นะครับนะอ่าโอเคมาดูกันนะครับ แผนภูมิ นะครับอันนี้เป็นสรุปสถิตินะครับเราก็จะเอามามาวางไว้นะครับเอาบริเวณตรงนี้ครับ อ่าคราวนี้นะครับ เมื่อเรามานำมาวางแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องการเห็นข้อมูลตรงนี้ก็คือเป็นมิติอ่าเป็นเมทริกของ เงินเดือน นะครับเงินเดือนนะครับเราก็เอามาวางแทนตัว record เขานะครับ อ่าก็จะได้เงินเดือนนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อมูลธรรมดาเลยนะครับซึ่งหลายคนทำเป็นอยู่แล้วถ้าดูจาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับคราวนี้ <coughs> ให้เรามาที่รูปแบบนะครับ แล้วก็ให้เราไปดูที่ พื้นหลังนะครับเดิมทีพื้นหลังยังไม่มีสีนะครับเรากำหนดสีเข้าไปเลยเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับนะสมมติว่าเราชอบแบบนี้นะครับคราวนี้ เงื่อนไขของเราก็คือว่า เราอยากให้มันมีการเปลี่ยนสีเองอัตโนมัติเมื่อข้อมูลถึงเกณฑ์ที่เราระบุไว้นะครับเช่น เราอาจจะตั้งเงื่อนไขละอ่า condition ครับมีการตั้งเงื่อนไขว่าถ้ายอดรวมตรงเนี้ย มันถึงอ่าผมจะปรับเป็น เจ็ดแสน แล้วกันนะจะปรับเป็น เจ็ดแสน ถ้าถึง เจ็ดแสน เมื่อไหร่ สีจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสีพื้นหลังนะครับนะทำอย่างไรนี่คือประเด็นของวันนี้ครับ ให้เราคลิกที่ Object ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ให้เรามาที่ตรงรูปแบบนะครับ อ่าจุดสำคัญของเราอยู่ตรงนี้ครับ การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะครับให้เราคลิกเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าจากนั้นมันจะมีอ่า Windows ในการให้เรากำหนดค่านะครับ สีเป็นสีแบบสีเดียวนะครับ กฎของการจัดรูปแบบก็คือเงื่อนไขนั่นเองครับก็คือค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ เงื่อนไขคือ มันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ใส่ค่าเข้าไปครับ อ่าเราบอกว่าจะต้องมากกว่าอ่าเท่ากับหรือมากกว่า เจ็ดแสน นะครับแบบนี้นะครับนะ ค่าตรงนี้ มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดแสน ให้ทำอะไรเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเราบอกว่า ทั้งเซลล์เนี้ยนะครับให้เทสีพื้นหลังไปเป็นสีแดง นะครับสีแดงก็เรียบร้อยครับบันทึก อ่านะครับ คราวนี้ อ่าทำไมมันเป็นสีแดงเลย <laughs> เดี๋ยวลองดูนะครับหรือผมกำหนดค่าผิดเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้นะรูปแบบนะครับรูปแบบแล้วก็เงื่อนไข กฎของเราคือเป็นอ่าเข้าไปดูครับ อ่า ค่าของเรา อ้อ ผมกำหนดเป็น เจ็ดหมื่น ครับ โทษทีครับ ตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง อ่า ตาลายนะครับ ต้องเป็น เจ็ดแสน ครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ บันทึก แล้วก็กดปิด X ออกมานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราลองทดสอบรันนะ กดตรงรูปตาตรงนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้ มันก็จะเป็นสีเขียวเนาะนะครับ ค่าตรงนี้ออกมาจากผลรวมของของเงินเดือนทุกคนครับ เอามารวมกันนะครับ สมมติว่าอาจารย์ติ๊กต่างนะครับ เพิ่มให้มันถึง เจ็ดแสน นะครับ ผมอาจจะเพิ่มไปเป็น เพิ่มไปอีกแสนหนึ่งเลยเป็น ห้าแสน นะครับ คนนี้มีเงินเดือน ห้าแสน นะครับ กลับมาที่รายงานครับ ลอง refresh ทีหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องเห็นไหมครับ อ่า มันจะทำการเปลี่ยนสีให้เราโดยอัตโนมัติครับ ถ้าข้อมูลเราตรงตามเงื่อนไข นี่คือประเด็นของวันนี้เลยนะครับนะ เราสามารถที่จะทำการกำหนดสีต่างๆ ของการแสดงผลตาม วัตถุประสงค์ของเราได้นะครับนะ อ่า โอเคครับ กลับไปแก้ไขนะครับ ต่อมาเราก็มาดูนะ ว่ารายงานที่เราอยากได้มีอะไรบ้างครับ อย่างเช่นต่อมาก็คือ จำนวนพนักงานทั้งหมดนะครับ จำนวนพนักงานทั้งหมดครับ เหมือนเดิมครับ ไปเอาแผนภูมินะครับ สรุปสถิติมานะครับ มาวางไว้ข้างๆกันนะครับ เราอยากให้มันนับอะไร ตรงนี้มันจะนับจำนวน record ที่มีอยู่แล้ว แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นับมาได้ สิบสาม คนนะครับ แต่หัวข้างบนยังไม่ถูก เราก็กลับเข้ามาแก้ไขตรงนี้นะครับ เราบอกว่าเปลี่ยนเป็นคำว่า จำนวนพนักงานทั้งหมดอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ขยายเซลล์ให้เต็มข้อความนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน format ยังไม่สวยก็เหมือนเดิมครับ ให้เราไปแท็บที่แท็บรูปแบบนะครับ ไปปรับสีเลย ปรับสีตรงไหน ปรับสีพื้นหลังอยากได้สีอะไรครับ อยากได้เป็นสีสมมุติสีส้มนะครับ เราก็เทสีส้มลงไปเนาะ อ่า อยากปรับกรอบ อ่า ขอบทั้งสี่ด้านนะครับ ให้มันดูสวยงามเป็นขอบแนวโค้งนะครับ แล้วก็ปรับเห็นไหมครับ มันก็จะโค้งละขอบทั้งสี่ด้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่า คราวนี้ สิ่งที่เราอยากได้ต่อมาก็คือ เอ๊ะ ทำยังไง เมื่อผลรวมนั้นเราจะเอาเฉพาะผู้ชายมา นะ นับจำนวนผู้ชายว่ามีกี่คน แล้วก็มาแสดงผลตรงนี้นะครับ แล้วก็นับผู้หญิงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทำชายเสร็จหญิงก็จะเสร็จด้วยนะครับ มาดูกันครับ เพิ่มแผนภูมิครับ สรุปสถิตินะครับ เอามาวางนะครับ วางเสร็จแล้วนะครับ มันเป็นเมทริกของพนักงานนะครับ เราให้มันนับชื่อ นับชื่อพนักงานแล้วกันนะครับ มันก็จะนับได้ สิบสาม คนนะครับนะ แต่คราวนี้หัวยังไม่ถูกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราบอกว่าชายนะครับ ใส่ง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะครับ ชายนะครับ ข้อมูลยังไม่ถูกใช่ไหมครับ เราต้องเลื่อนมาข้างล่าง และเราต้องใส่ตัวกรองครับนะครับ เราบอกว่าตัวกรองนั้นก็คือ กรองเอาเฉพาะเฉพาะชายนะผมพิมพ์ชื่อตรงนี้นะครับ กรองเฉพาะชายครับ อันนี้เป็นชื่อที่เราจะใช้อ้างอิงนะครับ ก็คือการกรองนี้จะต้องรวมเอาอะไรครับ ช่องของเพศนะครับ เพศจะต้องเท่ากับคำว่าชายแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นบันทึกครับ ผลรวมก็จะได้เก้าโอเคไหมครับ ง่ายเนาะอ่าโอเค คราวนี้พื้นพื้นหลังยังไม่สวยครับ เราก็ไปไปจัดการที่พื้นหลังนะ เลื่อนมาข้างล่างครับ พื้นหลังนะครับ แล้วก็ใส่เป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้แล้วกันนะครับอ่าโอเค ได้เพศชายละ แล้วเราก๊อปได้เลยครับ มาที่ Object นี้นะครับ คลิกขวาทำซ้ำนะครับ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับอ่าเมื่อได้มาแบบนี้แล้ว ก็ไปปรับข้อความนะครับ มันยังไม่ถูก ปรับเป็นหญิงครับอ่าแบบนี้นะครับ คราวนี้เป็นหญิงและค่ายังไม่ถูกครับ ให้เราเลื่อนมาดูตัวกรองด้านล่างนะครับ เราจะต้องมาทำการเพิ่มตัวกรองตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างตัวกรองขึ้นมาใหม่นะครับ บอกว่ากรองเฉพาะหญิงนะครับ โดยการรวมค่าเอาเฉพาะเพศนะครับ จะต้องเท่ากับคำว่าหญิง แบบนี้ครับ บันทึกอ่านะครับ มันบอกว่าไม่มีข้อมูลครับอ่าเพราะว่าเรามีการกรองสองอย่างเนาะเราต้องเอาการกรองเฉพาะชายออกครับอ่าเพราะว่าเราสนใจเฉพาะเพศหญิงครับนะอ่าโอเคแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เหมือนกับข้อมูลที่เราอยากได้เลยนะครับ คราวนี้เรามาจัดการตารางใหญ่กันนะครับนะอ่าตารางตรงนี้ครับ เราอยากได้อะไรบ้างขอดูนิดนึง ชื่อตำแหน่งแผนกเพศอ่านะครับ เราต้องการอะไรครับอ่ามีชื่อตำแหน่ง โทษทีครับ มีชื่อนะ มีชื่อ เรียงให้ถูกเลยสลับตำแหน่งได้เลยนะครับ ชื่อตำแหน่งแผนก แล้วก็เพศ เราอยากได้ข้อมูลสี่อย่างนี้ครับ ขยายอ, ออกมาตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องแล้ว เราก็สวยงามแล้วก็ โอเค เพียงพอ นะครับ Matrix เรื่องของการนับตรงนี้เราเราไม่ต้องการเราก็เอาออกไปนะครับ คราวนี้โจทย์ของเรานะครับ โจทย์ของเราก็คือทำยังไง เมื่อข้อมูลที่อยู่ใน ตัวคอลัมน์เพศเนี่ย ชายให้ใส่สีหนึ่งหญิงให้ใส่อีกสีหนึ่งนะครับ ก็ไม่ยากครับ ให้เราคลิกที่ตารางเนาะ นะครับ คลิกที่ตารางเสร็จปั๊บ เราก็มาที่รูปแบบ อ่านะครับ แล้วเราก็มากำหนดเงื่อนไขครับ เพิ่มเงื่อนไข ตรงนี้นะครับ เป็นสีเดียวนะครับ โดยกดเงื่อนไขหลักระบุระบุว่าตรงนี้นะครับ ให้ดูที่เพศ จะต้อง เท่ากับ คำว่าชาย นะครับ จะต้องเป็นคำว่าชาย ถ้าใช่ แล้วทำไมครับ อ่าเราจะให้ทั้งแถวเลยไหม ที่จะมีสีทั้งแถวเลยจะเป็นสีอะไรนะครับ เราบอกว่าเราเราไม่ต้องการทั้งแถว เราต้องการเฉพาะเพศเท่านั้นนะครับ ในคอลัมน์เพศ เราก็เลือกเพศ ให้เทสี สมมุติถ้าเป็นชายนะ ให้เทสีฟ้า อ่านะครับ ตรงนี้เสร็จหนึ่งเงื่อนไขหนึ่งกฎแล้ว เราก็บันทึกครับ โอเคไหมครับ กลับมาดูข้อมูลถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ เราขยาย คอลัมน์ออกมาก็ได้ครับ เราจะเห็นข้อมูลทั้งหมดเห็นไหมครับ เป๊ะเลยครับ คราวนี้ เรายังอยู่ที่ตารางนี้ครับ แล้วเราก็บอกว่า ถ้าเป็นเพศหญิงนะครับ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเป็นสีชมพูแล้วกันนะ คลิกที่ตารางก่อนครับ มาที่รูปแบบ นะครับ เพิ่มกฎข้อใหม่ครับ เงื่อนไขคือช่องของเพศ นะครับ จะต้องเท่ากับ คำว่าหญิง ถ้าตรงตามเงื่อนไขตรงนี้ถูกต้อง สีนะครับ ไม่ต้องเอาทั้งแถวนะ เอาเฉพาะคอลัมน์เพศ ให้เทสี สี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 ชมพูแบบนี้เข้าไปแล้วกันนะครับนะ สีชมพูแบบนี้ บันทึกครับ นี่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเห็นไหมครับ การแสดงการแสดงผลโดยการเอาพวก condition format เข้ามาช่วย มันก็จะทำให้เราได้ข้อมูล หรือว่าเป็นการเน้นข้อมูลให้สวยแบบนี้ได้เลยนะครับนะส่วนสีสลับกันในแต่ละบรรทัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับทำอย่างไร ก็คลิกที่ตารางอีกครั้งหนึ่ง มาที่รูปแบบครับ อ่าเราก็เลื่อนหาตรงคำว่าสีตารางนะครับ เรามาเลือกตัวที่สามก็คือ อ่าสีแถวแนวเอ่อแถวคี่นะครับ อาจจะเป็นสีฟ้าอ่อน อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ระบุได้เลยนะครับ ก็จะทำให้เรากวาดสายตาเพื่อจะดูข้อมูลของแต่ละคนได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าคราวนี้ เหมือนรายงานหรือยังนะครับ คราวนี้เขามีอีกตารางหนึ่งครับ อ่าจะเป็นแผนกนะครับ เป็นแผนกแล้วก็มีเงินเดือนรวม อ่าแล้วก็มีนับจำนวนคนด้วยนะครับทำอย่างไรนะครับ มาดูกันนะ อ่าวิธีการเร็วที่สุดครับ เราก็ อ่าคลิก นะครับ คลิกขวา แล้วก็ทำซ้ำ นะครับ ได้ตารางออกมาดึงออกมาครับ หดลงนิดนึงครับ เพราะข้อมูลเราไม่เยอะมากนะครับ อ่าเราต้องการอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน แผนกเงินเดือนแล้วก็ จำนวนคนนะครับ อ่ามาดูต่อครับ มีแผนกนะครับอ่าอันที่ไม่เอาเราเอาออกไปนะครับ มีแผนกนะครับ เงินเดือน มีแผนกเงินเดือน เงินเดือนครับ เงินเดือน โอเค เอาเงินเดือนมาใส่แผนกเงินเอ่อโทษทีครับ เอ่อเราจะให้มันเน้นในมิติของแผนกนะครับ ก็คือมันจะทำการดึงเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำแผนกที่ไม่ซ้ำกันออกมานะครับนะอ่าคราวนี้ใน Matrix Matrix ก็คือค่าเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับนะ เอาเงินเดือนมาวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ มันจะไปทำการนับเลยนะครับว่าในมิติของแผนก accounting นะครับ ใครบ้างอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ มันจะไปทำการ summary นะ sum ก็คือไปเอาผลรวมของเงินเดือนของแผนกนี้มารวมกัน เห็นไหมครับ ง่ายละนะครับนะ อย่าลืมที่อาจารย์เคยสอนนะครับ มิติก็ข้อมูลก็คือมุมมองที่เราอยาก เป็นตัวกำหนด มิติเลยว่าเราจะมองที่แผนกเป็นหลักนะ ในมิติข้อมูลนะครับ ในมิติข้อมูลนั้นก็จะมีข้อมูลอื่น ๆ ที่ตามมาก็คือแถวต่อมานะครับ เราอยากมองเป็นเรื่องของ Matrix Matrix ที่อาจารย์เคยสอนใน อี พี หนึ่ง ครับ มันได้จากค่าของการคำนวณ ค่าเฉลี่ย ผลบวกอะไรต่างๆนะครับ เราเรียกตัวข้อมูลตรงนี้ว่าเป็น Matrix นะครับ ต่อมา จำนวนจำนวน เดี๋ยวนะครับจำนวนอะไรเอ่ยจำนวนคนนะครับ จำนวนคนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดึงค่าของชื่อสกุลมาใส่นะครับ อ่าโอเคครับ ชื่อสกุลมาใส่มันก็ทำการดึงออกมาให้เราเลยนะครับ อ่าโดยการนับ C ซี ที ดี ก็คือนับข้อมูลนะครับนะแต่ชื่อหัวข้อตรงนี้มันยังไม่ถูกเราก็ทำการ อ่าเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเอ่อโทษทีครับ เปลี่ยนข้อความนะ จำนวน จำนวนคนอ่านะครับนะอ่าโอเค ข้อมูลเราก็เริ่มสะสวยแล้วครับอ่านะครับก็จะได้ข้อมูลตามที่เราต้องการละอ่าคราวนี้ ตัวนี้จะเป็นการข้อมูลแยกตามแผนกนะครับของบริษัทนี้มีอยู่ ห้า แผนกครับแล้วก็มีเงินเดือนรวมของแต่ละแผนกบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าเงินเดือนรวมเท่าไหร่นะครับคราวนี้ครับ เอ่อเราเราอยากให้มันตรงนี้ไล่เฉดสีว่า เงินเดือนของแต่ละแผนกอันไหนมากน้อยนะครับนะเราก็เหมือนเดิมครับมาคลิกที่ตารางนะครับแล้วก็รูปแบบ นะครับแล้วก็ไปเลือกกฎเลยนะครับ ไปดูกฎสองข้อนั้นก่อนนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเพศ ชายเพศหญิงเลยครับนะเพราะเราก๊อปมาครับมันได้จากการก๊อปมาเราเลยต้องลบทิ้งโอเคไหมครับอ่าคราวนี้เพิ่มกฎเข้ามาใหม่ เราบอกว่า ช่อง เงินเดือน นะครับ อ่าช่องเงินเดือนนะครับ อ่ามีการไล่สเกลอ่าโทษทีครับช่อง อ้างอิงคือช่องเงินเดือนนะครับนะมีการไล่สเกลสี อ่า นะครับ โดยมันจะไล่ตามนี้เราชอบไหมถ้าไม่ชอบเราก็เปลี่ยนสีครับสมมติว่าเราจะเอาสีโทนนี้นะครับไล่จากค่าอ่อนมาค่ามาก จุดที่หนึ่งครับไล่โดยการประมาณการเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้ามันมีการวิเคราะห์ว่าจากเงินเดือนใครที่น้อยที่สุดนะครับคิดเป็นอัตราส่วนของเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จุดที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสีแบบนี้ จุดที่สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครเงินเดือนมากสุดก็จะเป็นสีชมพูใครน้อยสุดก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับใครอยู่ตรงกลางก็เป็นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับนะเราเลือกเลยนะครับเราไม่ชอบสีเราเปลี่ยนสีได้ค่าต้องการแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นตัวเลขก็เลือกเอานะครับถ้ายังไม่พอใจยังไม่ถูกใจสามารถเพิ่มได้อีกครับจะเอาละเอียดยิบย่อยขนาดไหนก็ได้นะครับนะแต่ตรงนี้เราจะทำคือเป็นอัตราส่วนของเปอร์เซ็นต์ครับศูนย์ ห้าสิบ แล้วก็ร้อยเนาะเอาแบบง่ายๆจากนั้นครับบันทึก อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีการไล่เฉดสีนะครับ ตั้งแต่น้อยสุดจนถึงมากสุดนะครับแล้วก็ให้ค่ามาเป็นแบบนี้นะครับ อ่าโอเคแล้วก็ปรับ กราฟทุกอย่างของเราให้ดูสวยงามนะครับหลังจากนั้นก็ลองรันดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ สวยงามนะครับเราอยากได้สวยกว่านี้เราก็ปรับเองนะครับอันนี้อาจารย์สาธิตให้เราเห็นว่าวันนี้เราได้เรียนเรื่องของ conditional formatting นะครับก็คือการกำหนดรูปแบบ นะครับของการแสดงผล โดยใช้เงื่อนไขเข้ามาเป็นตัวกำหนดนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสารสนเทศของเราเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็มีสีมาช่วยเน้นต่างๆให้มันดู สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับจำได้ไหม ข้อมูลที่ได้จากผลลัพธ์ตรงนี้ครับถ้าเกิน ห้าแสน จะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวอาจารย์แอบลองไปลดลดค่าลงนะครับ ลองลดค่าลงนะเป็น ห้าหมื่น จะเกิดอะไรขึ้นกลับมาที่ตัว datastudio ลอง refresh อีกทีหนึ่งครับ อ่าเห็นไหมครับนะ ถ้ามันถึงเกณฑ์ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับอ่าเพศชายเพศหญิงก็เหมือนกัน เงินเดือนก็เหมือนกันนะครับ วันนี้เราได้เรื่องของตัว conditional formatting นะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้เงื่อนไขมากำหนดในการแสดงผลไปพอสมควรนะครับอ่าใน อี พี นี้นะครับก็ถือว่า จบละนะครับจบละนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สิบ กว่า อี พี ละนะครับ ถ้าใครติดตามหรือยังไม่เคยเรียนมาแล้วมาเปิดเจอคลิปนี้อยากให้ไล่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง เลยนะครับ ท่านจะเป็นคนหนึ่งที่เล่นข้อมูลกับ datastudio ได้เก่งนะครับ ไม่ว่าท่านจะเอาข้อมูลนี้ไปประยุกต์ใช้ในบริษัทของท่าน เอาไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของท่าน เอาไปประยุกต์ใช้ในโรงเรียนของท่าน ท่านจะเป็นคนที่สามารถสรุปสารสนเทศได้น่าสนใจมากนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็วิดีโอคลิปนี้มีประโยชน์ฝากส่งต่อให้คนอื่นด้วยนะครับ แล้วเจอความรู้ดีๆในคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ